เจ้าเหยียบตีนเจ้า บ่เป็นหยังเนาะ
คือ
นี่ก็2 โมงบ่ได้อายก็ได้ อ๋อน้องยิ่งหันเสียหญ้าอยู่หั่นแล้วเจ้าเลยลูกหญ้าอยู่นี่ เราเสียแล้วเราไปนอนพักอยู่หั่นแล้วเรามาซอยอยู่นี่
แม่บ่ให้เชื่อเลยแม่สิพูดขาครับ
น้อง น้อง มันซ่อนกับแม่นี่สูบให้อยู่พ้นพด เรากำลังสูบอยู่เนี่ย เราบอกไอ้ว่าอันเบิ่งเด้อยันไฟไหม้ป่าเด้อว่าซะ <laughs> ยันไฟมันลามไปไหม้หันตูบเลยเดี๋ยวค่อยสิเตรียมน้ำไปท่าเหรอ ปีกายนี่ถมเลิกถมฟ้าวถมพดวะ เป็นบนเฮียแล้วปีกายนี่นะ แสดงว่าบ่เป็นโรคในแบบนี้เนาะวันตัวแม่นบ่
รถงามอยู่
บ่เป็นนี่เนาะแบบนี้นี่เนาะ คันแบบนี้สิจักบูนี่เนาะ
แม่น
แบบนี้นะมันบ่สร้างง่ายนะมันบ่ดำบ่เขียวเลยนะ มันเป็นเหลืองๆนะ
เดี๋ยวนี้นะครับก็มาฮอดเฮือนของน้องสิงตะพี่น้องเอ้ย น้องสิงตะน้องทอดนั่นเอง ยามมาอยู่ทางนี้ก็ประมาณนี้เลย
จะลองให้น้ำมันใส่ข้าวเบียวมันระบอกเวลาทุก
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมาทางนี้ตู้ไปทางนี้ใหญ่กันเลย เครื่องหมดเว็บโบราณ
ใส่ไปลองมันดูมันเป็นพอแห้งแล้ว ไฟมันก็มีเนาะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนั้นก็มาพบกัน อยู่ที่สวนของน้องมันพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคิงน้องมันมาเบิ่งสวนคิงน้องมันแล้วก็มาเบิ่งว่าน้องเขาจะเฮ็ดเวียกหยังกันอยู่พี่น้องเอ้ย มากับไอ้เพิ่น
จากที่ไปตีแล้วกลับมาพี่เลย
โลด เออ
<laughs>
ข้ามมือ
มาใช้ชีวิตมาด้วยเนาะ
มาใช้ชีวิตต่อ
ไปใช้เงินแล้วก็ใช้ชีวิต
เออ ไปใส่เงินแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตต่อ ชีวิตประจำวันก็สิเป็นน้ำไร่น้ำสวน อันนั้นมันบ่แม่นชีวิตประจำวันของเราโดนๆไปเทื่อนึงเอาอันนั้น
ปีกายนี้ไปเทื่อนึงปีนี้ให้ไปเทื่อนึงแล้วปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ <laughs> ถามน้องยิ่งบ่อยากไปอีกบ่น้องยิ่ง น้องยิ่งเจ้าบ่อยากไปอีกบ่ อยากไปอีก <laughs> ติดใจนะ โอ้เต้นได้แล้วได้แล้วไอ้มีจะได้คลิปเจ้าห่ะ
<laughs> ขึ้นไปเต้นอยู่ดังเบียร์เลย
น้องเจียวบอกให้ส่งให้ได้เหอะ เพิ่นไปเต้นอยู่ลังเบียร์กับหมู่เพิ่น เห็นเงียบๆ ปกติก็จะเสียท้ายแต่สวน พอไปแล้วก็เดียว อ้ายก็เดียวสิเต้นบ่เป็นซะดอก บัดแล้วเพราะว่าเป็นจับดี
<laughs>
เต้นเดี๋ยวแม่นฟ้อนเด้ เต้นท่าใดก็ได้เด้
อ้ายนี่ลี้เลยแหละ อ้ายบ่ไปเลยแหละ มีแต่ซ่าฟ้อน อ้ายฟ้อนบ่เป็น
คันเต้นนี่ได้อยู่เนาะ
กะโตบ่ไปเลยแหละ เต้นอ้ายก็บ่เต้นนะ อ้ายก็เต้นบ่เป็นนะ
<laughs> ไปก็เต้นบ่เป็น
ที่จริงแล้วเป็นคนมักเต้นเด้ อ้ายเคยเต้นคนเดียวแล้ว เคยเต้นผู้เดียว เปิดเพลงเต้นน่ะ มันม่วนในเรื่องของมันเนาะ คันเฮาได้เต้นแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ปลดปล่อยหั้นน่ะ มันคัก แต่ว่าเต้นให้คนเบิ่งนี่ อ้ายยังบ่เคยเต้นจักเทื่อ
คันเต้นคนเดียวในห้องอ้ายเต้นละ
เออ เต้น อ้ายเคยลองเต้นแล้วคนเดียว โอ้ คักเลยว่ะ เต้นคนเดียว
ตอนอารมณ์ดีๆ หั้นนะ เปิดเพลงแล้วก็เต้นคนเดียว
<laughs> ตายยังหัวเนาะ เต้นคนเดียว เต้นคนเดียว หัวคนเดียว
<laughs> บ่ตายยังจังพี่บ่า
<laughs> มันรู้สึกว่ามันสมพอเลย อ้ายว่าเขาจักอันมักเต้น เวลาเขาไปงานไปหยังมันม่วนเด้ คันบ่เต้นเขาบ่ม่วนเด้ คันเฮาอันกินซึมๆ แล้วแหละเต้นใส่นี่ โอ้ คัก สิเจ้าลกแล้ว สิเจ้าสิใส่อันปุ๋ยแม่นบ่น้องมัน
แม่นแหละ
ต้องลกหญ้าก่อน ใส่ปุ๋ยรอบที่เท่าไหร่ รอบทำอิด
รอบแรกเลย
รอบทำอิดเนาะ รอบแรก
แต่ว่าอันนี้หญ้ามันป่งขึ้นบักอันบักหลายๆ น้อยๆ นี่นะ เวลาใส่ปุ๋ยลงมาแล้ว บ่ฮอดอาทิตย์มันก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่หลาย เออ มันลกเติบอยู่แล้ว
ลกโตที่ลกได้ก่อนเนาะ โตที่ลกบ่ได้ก็ปล่อยไปก่อน ใส่ปุ๋ยแล้วมันขึ้นมายังลกออกนำหลังอีกเทื่อนึง อยู่บ้านนาซ้ำ แต่เฮาต้องเหยียบแนวนี้แม่นบ่ ลกนี่ แต่ว่าจะเหยียบคิงเนาะ เหยียบข้างๆ นี่ เออ น้องมันลกแล้วแถวนี้ เปลี่ยน เปลี่ยน ลกกองไว้เลยบ่ หรือว่าเอาไปกองใหญ่ๆ ไว้
ลกจับไว้ก่อนแล้วก็เอามากองเป็นกองเดียวเลย
เออ ของว่าโตคือว่ายังบ่ได้ซ้ำนี่เนาะ เพิ่นโตเนาะ
บ่ <laughs> มันบอกเลย
ยังน้อยอยู่เนาะ
ตัวที่ปลูกล่าสุดมันยังบ่ฮอดมื้อนี้
เอ้
<laughs> น่าจะบ่ได้กินคือขมูแล้ว
เดี๋ยวมันก็ออกมั้ง เดี๋ยวมันออก อันนี้ถมดินไปแล้วบ่ อ๋อ ยังบ่ได้ถมดินจักเทื่อรอบเลย
แม่ว่าให้มัน อ๋อ ให้เห็นก่อน บอกกับคน
ให้มันเป็นหัวคิงก่อนเนาะ ปีกายนี่ถมเลิก ถมฟ้าวถมโพดบ่
แม่น ສອງຮອບປີກາຍ.
ເປັນບົດຮຽນແລ້ວປີກາຍນີ້ນະ. ສະແດງວ່າບໍ່ເປັນໂລກນີ້ແບບນີ້ເນາະ ເວິນໂຕ ແມ່ນບໍ່?
ລົດງາມຢູ່.
ບໍ່ເປັນນີ້ເນາະ ແບບນີ້ນີ້ເນາະ. ຄັນແບບນີ້ຊິຈັກໂບ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແບບນີ້ນະ ມັນບໍ່ສ້າງໃຫຍ່ນະ ມັນບໍ່ດຳບໍ່ຂຽວເລີຍນະ ມັນເປັນເຫຼືອງໆນະ. ເອົາເດ້ ເຫັນຫົວແລ້ວນີ້ເດ້ ນີ້ຫົວຂີງນີ້.
ເອົາດິນຖົມມາເລີຍ.
ເອົາດິນຖົມບໍ່? ບໍ່ໃຫ້ມັນໂຜ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ ປະມານນີ້.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍມັນໂຕຊິໄປບ້ານແລ້ວ.
ບໍ່ ອ້າຍມາເອົາເຄື່ອງມາແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ນີ້.
ຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ຖ້ານ້ອງມັນກັບໄປເຮືອນລະແກງໜໍ່ໄມ້.
ເຈົ້າຊິເມືອກິນເຂົ້າສວຍ ຢ້ານລະແກງກິນເຂົ້າສວຍ ຊິເຈົ້າລະບໍ່ເມືອ ກໍເລີຍວ່າເອົາໄວ້ແກງມື້ແລງກໍໄດ້ຊັ້ນນະ.
ເອົາໄວ້ມື້ອື່ນຕອນເຊົ້າ.
ລົງມື້ຕອນເຊົ້າ.
ຊິແລ້ວລະຕິ?
ແລ້ວລະ ຕອບແທນ.
<laughs> ບໍ່ໄດ້ໄປຊິນນຳກັບອີ່ພໍ່ ໄປອັນຫ້ວຍຊອຍເໜືອມື້ນີ້.
ນ້ອງມາແຕ່ມື້ໃດເມືອ?
ເຮັດວຽກແລ້ວກ່ອນ.
ອ້າຍເຈີພໍ່ເຈົ້າຢູ່ອັນພູຄຳແສນເດ້.
ທີ່ເພາະວ່ານະ 2 ອາທິດ ເພາະວ່າ 2 ອາທິດ ຄັນວຽກແລ້ວຈຶ່ງລົງ.
ລາວບອກວ່າລາວໃຫ້ຢູ່ 2 ອາທິດ.
ເອີ.
ໂອ້ໂຫ ພໍ່ນ້ອງມັນບອກວ່າໃຫ້ຢູ່ 2 ອາທິດວ່າຊັ້ນ.
<laughs> 2 ອາທິດ.
ມີຄິດຮອດບ້ານ ຫຼືວ່າຄິດຮອດຫຍັງກະ
ອົດເອົາກ່ອນ.
ອົດເອົາ ບໍ່ກ່ຽວກັນ ຕ້ອງໃຫ້ຢູ່ 2 ອາທິດ. ວຽກແລ້ວບໍ່ແລ້ວກໍຕ້ອງໃຫ້ຢູ່ 2 ອາທິດ.
<laughs> ຄັນວຽກແລ້ວກໍນອນຢູ່ນີ້ລະ.
ບໍ່ແລ້ວກໍນອນຢູ່ນີ້ ຄັນວຽກແລ້ວ ແລ້ວກໍນອນຢູ່ນີ້ ໃຫ້ຮອດ 2 ອາທິດຈັ່ງເມືອ. ບໍ່ 2 ອາທິດລະບໍ່ໃຫ້ກັບບ້ານ.
ຫຼັງຈາກທີ່ລົບຫຍ້າຂີງແລ້ວກໍໄປຖາງຫຍ້າງົວບໍ່? ໄປເຮັດວຽກເດີກ່ອນ.
ຕຸ ກວ່ານີ້ ປຸ້ນເຈຍ ກວ່າກໍໜ້າຈະຈຸມີຫ້າແລ້ວແຫຼະ ເຈຍກໍ
ຄົນໃດວ່າຢ້ານຂີ້ໝູນະ ນ້ອງຍິງຫຼືນ້ອງກ້ຽວ?
ນ້ອງຍິງບໍ່?
ນ້ອງຍິງນີ້ເຕ ສາຍລຸຍເພິ່ນຢ້ານຂີ້ໝູເນາະ. ບໍ່ລົງໄປໃກ້ເລີຍນ້ອງຊະ ເພິ່ນຢ້ານຂີ້ໝູ. ກໍເກັບໃສ່ເປົາເລີຍລາວເຮັດ.
ງານຕອນນັ້ນນີ້ອ້າຍ.
ໂອ້ ມັນຂີງອອກມານຳເດ້ ຮາກມັນເລິກ.
ບາງທີຫັ້ນເຮົາດຶງມັນ ມັນມາຂາດຊື່ໆ ມັນບໍ່ໄດ້ຫຼຸດເດ້ໂຕນັ້ນນະ ມັນຍາກໂຕນັ້ນນະ.
ແມ່ນລະ ມັນຂາດເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວນີ້.
ແມ່ນລະ.
ອ້າຍລົກໃໝ່ນີ້
ລົບຍາກສຸດເລີຍ.
ขิงปีนี้งามหลายขิงปีนี้
มันหลายเนาะ
ພໍໄປຂໍຜູ້ບ່າວແລ້ວນ້ອງມັນ ขิงงามหลายปีนี้ນະ.
ขายขิง ขายขิงแต่งຜົວໄດ້ແລ້ວນີ້.
ຂອງນ້ອງມັນແມ່ນຕົວນັ້ນບໍ່?
ເນາະ ຂາຍພວກປີກາຍເນາະ.
ຢ້ຽມ ຢ້ຽມຫາຫຼຽວຟາ. ຢ້ຽມ ໂອ້ ອ້າຍ ຂອງນ້ອງມັນຢູ່ທາງນັ້ນຫຼາຍເດ້ອ້າຍ. ນີ້ ຢູ່ທາງນັ້ນນະ. ນີ້ເລີ່ມແຕ່ຢູ່ອັນຫຍ້າກອງນັ້ນຫັ້ນນະ ໄປນະ.
ເຂດຂອງນ້ອງມັນຜູ້ດຽວຫັ້ນໃດ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຊິໄດ້ເຂດໃດ?
ເລີ່ມແຕ່ຫຍ້າກອງນັ້ນຫັ້ນ.
ຫຍ້າກອງນັ້ນຫະ?
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປຫາ
ຄັນຄູຕົວນັ້ນ ຂຶ້ນໄປຄອງນີ້.
ແມ່ນ ຄອງເບື້ອງຊ້າຍຫັ້ນ.
ຄອງນັ້ນ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ຕົວນັ້ນແຫຼະ ຕົວນັ້ນໂຕທີ່ອ້າຍຊີ້ນະ.
ອັນຜູ້ເປົາຂາວຫັ້ນໃດ?
ບໍ່ ເປົາຂາວໄກໄປຫັ້ນ.
ເປົາຂາວຝັ່ງນັ້ນພຸ້ນ.
ແມ່ນແຫຼະ. ໂອ້ ກວ້າງເຕີບເລີຍ.
ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບແລ້ວນີ້.
ໂອ້ໂຫ.
ຂອງນ້ອງມັນເຂດນັ້ນນະ ສົມພໍແລ້ວເພິ່ນມາຫຼົກຄົນດຽວ. ເຂດນັ້ນກໍຂອງເພິ່ນ. ອັນນີ້ລະຂອງຄອບຄົວ.
ແມ່ນ.
ເຂດນີ້ເປັນຂອງຄອບຄົວຂອງພໍ່ແມ່ນ້ອງສາວ. ຝັ່ງນັ້ນລະເປັນຂອງອັນພໍ່ແມ່ແບ່ງໃຫ້ເຮັດ. ດູແລເອົາໃຈໃສ່ເປັນຢ່າງດີແລ້ວເນາະ ຂອງຕົວເອງເນາະ. <laughs> ຄວາມຫວັງ ຄວາມຫວັງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງຢູ່ນຳຫັ້ນ. ຄັນຂາຍໄດ້ກໍເປັນຂອງນ້ອງໄປເລີຍ. ຄັນລາຄາດີກະ
ຂໍເງິນແມ່ໃຊ້ບັດນີ້.
<laughs> ໃຊ້ໜີ້ແມ່ແຫຼະ ໃຊ້ໜີ້ແນວຂີງເດ້. ເອົາແນວຂີງເຂົາເຈົ້າມາປູກ. ຈັກຕົ້ນຂອງນ້ອງມັນ?
600.
600 ໂລ.
600.
ໂອ້ ຂອງນ້ອງມັນມີ 600 ໂລ. ນ້ອງຍິງເດ້ ບໍ່ຢາກປູກເອງບໍ່ນ້ອງຍິງ? ບໍ່ໄຫວບໍ່? ເຮັດແໝ ເຮັດຄົນດຽວ ເຮັດດິນກໍບັກກວ້າງໆເລີຍ ຮອບໜ້າກໍເຮັດພຸ້ນເດ້. ເຮັດແລ້ວກໍໄດ້ເງິນມາ ແລ້ວກໍຢາກໄດ້ຫຍັງກໍຊື້ເອົາ. ຫຼັງຈາກຫັກຫ້າຫັກສິບ ໃຫ້ອ້າຍໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ ແລ້ວກໍທີ່ເຫຼືອກໍເປັນຂອງເຈົ້າເອງ ແລ້ວເຈົ້າກໍເກັບໄວ້ແຫຼະ. ເກັບຫາໄດ້ ພວມມີແຮງເຮັດໄດ້. ບາດອະນາຄົດສຸກເສີນມາ ຫຼືວ່າສ້າງຄອບຄົວ ມັນກໍເປັນເງິນຂອງຕົວເອງ ກໍດີອີກແບບໜຶ່ງເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາມີເງິນທຶນຂອງຕົວເອງ ເຮົາມີເງິນເກັບຂອງຕົວເອງ ສະໄໝຍັງນ້ອຍຍັງໜຸ່ມຍັງແໜ້ນ ເວລາເອົາລູກເອົາຜົວໄປກໍຈັ່ງກຸມລູກກຸມຜົວ.
<laughs>
ປົກກະຕິຜົວເນາະ ຊິຫາເປັນຄົນຫາລ້ຽງແລ້ວແປກໆເນາະ. ປົກກະຕິຊິເປັນຜູ້ຜົວອັນກຸມລູກກຸມເມຍເດ້. <laughs> ອັນນີ້ກຸມລູກກຸມຜົວ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວອັນນີ້ເຕ.
ເຈຍ ເຈຍເດເຕ.
ຄູນ້ອຍເນາະ ຂອງມັນໂຕປູກປີກາຍນີ້ຢູ່ເທິງຄູໃຫຍ່ເນາະ ຄັນຄູນະ.
ປີກາຍຍັງບໍ່ທັນມີບົດຮຽນນະ. ກໍວ່າ
ປີກາຍນີ້ໄປຂຸດເອົາແທ້ເອົາວ່າເນາະ.
ກໍວ່າຂຸດຮ່ອງເລິກແຮ່ງໄດ້ຂີງໃຫຍ່ວ່າຊັ້ນ ເຂົາເຈົ້າວ່ານະ.
ແມ່ນແລ້ວ ເຂົາ
ໄປຂຸດຮ່ອງໃຫຍ່ບໍ່ ເຂົາປູກແລ້ວເຂົາເຮັດ ມັນແບບນີ້ມັນບໍ່ເປືອງແຮງເຮົາປານໃດ.
ຄະແນນແຕ່ຂີງມັນດີ ມັນບໍ່ກ່ຽວກັບຄັນຄູຫັ້ນຫຼອກ.
ເອີ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂຸດຄູໃຫຍ່ເດ້ ແລ້ວເຮົາຂຸດຄູໃຫຍ່ແລ້ວມັນເມື່ອຍເຮົາຕິ. ປີກາຍນີ້ ຕົກມາປີນີ້ແລ້ວ ບໍ່ກ່ຽວກັນໄດ້ວ່າຂີງຊິງາມຫຼືບໍ່ງາມ ຄຳດິນມັນໄຖແລ້ວເດ້. ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງຂຸດເລິກ ຂຸດເລິກແລ້ວເວລາເຮົາກົ້ນແລ້ວມັນຍາກໆເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອ້າຍວ່າຕື່ນໆເດ້.
ເມື່ອຄືນນີ້ກໍ 2 ໂມງພຸ້ນໄດ້ ອ້າຍກໍໄດ້. ອໍ ນ້ອງຍິງຫັ້ນເສຍຫຍ້າຢູ່ຫັ້ນລະ ເຈົ້າລະລູກຫຍ້າຢູ່ນີ້. ລາວເສຍແລ້ວ ລາວໄປນອນພັກຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວລາວມາຊ່ອຍຢູ່ນີ້. ເອີ
ແມ່ບໍ່ໃຫ້ເສຍເລີຍ ແມ່ຊິປູກຜັກກາດ.
ນ້ອງເຢັນຕ້ອນກັບແມ່ນີ້ຈູດໄຮ່ຢູ່ພຸ້ນພຸ້ນ ລາວກຳລັງຈູດຢູ່ເດ້. ລາວບອກອ້າຍວ່າ ອັນ ເບິ່ງເດີ ຢ້ານໄຟໄໝ້ປ່າເດີ ວ່າຊັ້ນ. ຢ້ານໄຟມັນລາມໄປໄໝ້ອັນຕູບເລີຍ ດຽວຂ້ອຍຊິຕຽມນ້ຳໄວ້ຖ້າກ່ອນ. ຕາຍແລ້ວວະ.
ອ້າຍວ່າຄະແນນແຕ່ໄມ້ສູ້ທັນທີ.
ມັນໄໝ້ສວນ.
ວ່າແມ່ກໍເວົ້າຕະຫຼົກອອກ ເພາະວ່າມັນຈູດບໍ່ຂຶ້ນເດ້.
ລາວກໍສ້າງຢອກໄດ້ ລາວກໍໄດ້ ສ້າງເວົ້າໄດ້ ລາວກໍໄດ້. ເຈົ້າຢຽບຂີງເດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ. ຄິດວ່າມື້ອື່ນແລ້ວເນາະ.
ຄັນວ່າບໍ່ຄ່ອຍມີຫຍ້າກໍຊິແລ້ວ.
ຫຍ້າບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າອ້າຍຕຽມມາໝົດແລ້ວ. ອັນນັ້ນມັນໃຜ ແມ່ນ້ອງມັນເຕ?
ແມ່.
ເອີ ອ້າວ ເຈົ້າຄືມາໄວແທ້ ບໍ່ຢ້ານໄຟລາມຕິ?
ຫັ້ນແຫຼະ อ้ายบ่ได้กินจักคำเລີย
ໄດ້ຊິມໜຶ່ງຄຳດຽວ.
ເອີ ຢູ່ໄປນຳທາງອ້າຍບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ດຽວນີ້ນະ ກໍມາຮອດເຮືອນຂອງນ້ອງສິງຕະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງສິງຕະ ນ້ອງທອດນັ້ນເອງ. ຍ່າງມາຢູ່ທາງນີ້ກໍປະມານນີ້ເລີຍ. ໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາທາງນີ້ຕູ້ໄປທາງນີ້ໃຫຍ່ກັນເລີຍ. ເຄື່ອງບົດແບບໂບລານ.
ໃສ່ລອງເບິ່ງດູ
<laughs> ມັນບໍ່ໄດ້.
ໃສ່ອັນນີ້ເລີຍ ປິດມືເປີດເອົາເລີຍ.
ຈັ່ງຊີ້ເດ້ ແຊ່ຈັ່ງຫີນ ເອົາມາຫີນ ຫີນມາ ຢູ່ພີ້ອາດຈະແກະເປັນເຟືອງໄວ້.
ໄຟມັນກໍມີເນາະ.
ດຽວຊິພາໄປເກັບໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງນະ ນີ້ທາງນັ້ນ.
ໄປໄກບໍ່?
ບໍ່ໄກປານໃດ ດຽວເຮົາຍ່າງໄປເອົາ ທາງມັນໜ້າຈະລຳບາກໄດ້ຢູ່. ນີ້ຢູ່ຫັ້ນກໍແມ່ນກົກມ່ວງກັນນີ້ນະ.
ສຽງໂຈຢູ່ກັບແມ່ຕິ?
ແມ່ ຢູ່ກັບແມ່ກັບນ້ອງສາວ ນ້ອງເຄໂຈຫັ້ນນະ.
ເອີ ເຄໂຈຮະ.
ແມ່ນແຫຼະ. ໜ້າຈະອອກແລ້ວບໍ່ນະ ມອງໄມ້ເຫັນຮອຍລົດເຂົາເຈົ້າໄປຢູ່ ຕົກແລ້ວບໍ່?
ເຂົາຂີ່ລົດຂຶ້ນມານີ້ເດ້ນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ ດຽວໄປເບິ່ງວ່າຊິຕົກແລ້ວຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ມະມ່ວງປ່າຂອງເຮົານີ້ ປະມານນີ້ເລີຍ. ກົກມັນກໍແມ່ນຕົວນີ້ນີ້ເລີຍ ໃຫຍ່ກວ່າກາຟຸຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜາປະມານໜາ 100 ປາຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກົກມັນໃຫຍ່ແຮງ.
ແມັດປາຍ.
ແມັດປາຍ. ຢູ່ເທິງຫັ້ນຈະຍັງມີອີກກົກໜຶ່ງ ມັນແຕກໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນແຕກ. ອັນນີ້ຍັງເຂົາເຈົ້າມາເກັບແຕ່ຕອນເຊົ້າພຸ້ນເລີຍ ມັນກໍເລີຍບໍ່ມີ ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຫຼາຍ ພໍເກັບກິນຢູ່ໃນປ່ານີ້ເລີຍ ມີແຕ່ແບບນີ້. ປອກມາກໍປະມານນີ້ເລີຍ. ເລີ່ມອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົາເດັດມາ
ກິນໄປກິນມາເລີ່ມອີ່ມແລ້ວ. ຍອດນີ້ຮະ ບໍ່ແມ່ນມັ້ງ ຍອດໂຕຕ່າງຫາກຕິ.
ເຂົາເດັດ
ມັນຄືກັນເດ້ອ້າຍ ຍອດແບບນີ້ນະ.
ແຕ່
ເຮົາກໍມັກກິນກັນ ມີຍອດລຸ້ນໜຶ່ງນະ.
ເຫັນຢູ່ໃນປ່າເຂົາໄປເດັດ ເຂົາເຮັດໄຮ່ແລ້ວເຂົາເດັດ ເດັດ ເດັດມາອັນ.